นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเบนซ์ พรชิตานะคะมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะในรายการตะลุยตลาดเช้าค่ะวันนี้นะคะเบนไป check in ที่ตลาดบ้านพักรถไฟกมสิบเอ็ดค่ะหรือว่าคนที่นี่นะคะเขาเรียกว่าตลาดสายหยุดนั่นเองค่ะมาไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็อยู่ถนนวิภาวดีนะคะถ้าเกิดว่าใครรู้จักปตทอยู่หลังตึกปตทนี่แหละค่ะก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะคะเป็นวิภาวดีสิบเอ็ดนะคะตรงเข้ามาเกือบสุดซอยนะคะแต่จริงๆระหว่างซอยเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นตลาดนี้นะมีทั้งของสดของสำเร็จรูปนะคะอาจจะเป็นอาหารที่เขาสามารถซื้อทานได้เลยอย่างเช่นหมูปิ้งกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้มีแค่นั้นค่ะคุณผู้ชมคะมีพระเครื่อง มีของใช้ มีมากมายมีอะไหล่รถยนต์ด้วยซอยเนี้ยรวมกันหมดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะตรงนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นตลาดที่คนแถวเนี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นตึกปตทนะพนักงานปตทนะคะแล้วก็บ้านพักรถไฟคนเยอะมากรวมถึงพี่ๆที่อยู่กระทรวงพลังงานเนี่ยนะคะคนแถบนี้เขาก็จะมาจับจ่ายใช้สอยมากินมาซื้อแล้วก็มีของใช้แถวนี้ด้วยวันนี้เราไปเดินกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะของเยอะมากหลากหลายอะปกติเราจะกินอย่างเดียววันนี้เราไม่กินไปดูพระกันด้วยไปค่ะ เดินตลงตลาดกับข้าวตึ้มคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าที่เดินเนี่ยนะคะระหว่างทางที่เรากำลังเดินไปเนี่ยนะคะเรากำลังจะไปคุยกับแม่ค้าที่ขายข้าวค่ะเรียกว่าเป็นอาหารหลักของคนไทยเลยนะคะแต่ที่อยากจะคุยเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมปกติเขาขายถ้วยนึงเนี่ยสิบบาท ที่นี่ สองถ้วยเจ็ดบาท ยังมีอยู่ นี่กลางกรุงเทพแล้วเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ ถึงแล้วคุณผู้ชมค่ะร้านค้าที่เบนพูดถึงว่าถูกที่สุดในแถวแถวนี้เลยนะคะ ข้าวหอมมะลินะ สองถ้วยเจ็ดบาทคนอื่นนะเขาขายถ้วยหนึ่งอะสิบบาทแล้วมีคุณพี่เนี่ยขายข้าวหอมมะลิสองถ้วยเจ็ดบาท ข้าวกล้องสองถ้วยแปดบาทขายยังไงอะคุณพี่สวัสดีค่ะคุณพี่อะไรคะ
พี่
พี่
พุทธบัวลาพุทธ
พี่พุทธนะหนูเข้าไปคุยกับพี่พุทธข้างในนะ
จ้าพี่พุทธ
ไปคุยกับพี่พุทธกัน พี่พุทธ พี่พุทธขายข้าวถูกไปไหมอ่ะ
ก็ถูกก็อยากได้ให้พี่น้องกินทั่วหมดทุกคนไง
อยากให้ทุกคนเขากินของเรา
จ้า จ้า
แล้วเราขายนี่ข้าวหอมมะลินี่ราคาก็ราคาเนี้ยเหรอ
จ้าราคานี้แหละ
สองถ้วยเท่าไหร่นะ
สองถ้วยเจ็ดบาท
สองถ้วยเจ็ดบาทสามถ้วยสิบบาท
สามถ้วยสิบจ้ะ
วันวันหนึ่งนี่นึ่งวันละกี่โล
ก็บอกไม่ถูกนะก็เยอะอยู่ช่วงนี้ประมาณแปดสิบถึง
ฮะ
แปดสิบถึง
แปดสิบซึ้ง
จ้า
นึ่งทีละแปดสิบโอ้โห
นี่ทีละ ไม่ใช่แปดแปดสิบ นึ่งทีละสิบทีละสิบ
ขึ้นทีละสิบ
จ้า
ถ้าธรรมดา
ถ้าคนเยอะก็นึ่งสิบสี่สิบห้าชั้นอย่างเงี้ย
สิบสี่สิบห้าชั้น
ข้าวที่นี่อร่อย
ตั้งเนี้ย เขานึ่งทีอ่ะสิบห้าตั้งสิบห้าสิบห้าอะไรอ่ะสิบห้าถาดน่ะสิบห้าเนาะสิบห้าถาดกี่รอบในวันนึงกี่รอบ
ชั้น แปดรอบ
แปด แม่เจ้า วันวันนึงได้กำไรเยอะไหมเนี่ย
เราจะคิดเป็นเดือนสิ้นเดือนมาแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่เราคิด
อ่าอ่าสมมติเป็นเดือนก็ได้ค่ะเดือนละ
จ้า
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็จะเหลือประมาณ จากจากค่าเช่าบ้านค่านู่นค่านี่นะ
อ๋อมีค่าเช่าบ้านด้วย
ก็หมื่น
ก็เป็นเหมือนเป็นหมื่นอยู่อ๋อแต่วันเดือนเดือนนี้ลงทุนเท่าไหร่บอกหน่อยสิ
เป็นหมื่นอยู่ เดือนนึงเยอะนะ
กี่หมื่นกี่แสน
นี่ลงข้าวเดือนนี้นี่ห้าหมื่น
เดือนลงข้าวอย่างเดียวนะ
จ้า
ห้าหมื่นโหลงทุนเยอะอะ
แต่มันก็เหลือไม่เยอะนะ
เหลือไม่เยอะหรอกเพราะตัว
<laughs> เพราะเราใช้จ่ายเยอะ
ก็ตัวเองขายถูกนี่
ค่าค่าแก๊สค่าแก๊สก็ วันละสามร้อยเนี่ยถังหนึ่งมันก็สองร้อยเก้าสิบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
จ้า
ใช้ถังเดียวเอง วันหนึ่งถังหนึ่งหมดเลย
ใช่ หมดเลย
วันละถังใช้แก๊สวันละถังหมดเกลี้ยงเลย โอ้ยขึ้นราคา บาทหนึ่งขึ้นบาทหนึ่ง
ไม่ใช่
บาทหนึ่งสองถ้วยหกบาทสองถ้วย
ก็เคยเคยขายมาแบบนี้แล้วก็ไม่อยากขึ้นไง
ไม่อยากขึ้นนะก็อยากให้คนเขาทุกคนเขาได้กินเพราะไม่งั้นบางคนเขาก็ไม่มีเงินนะเนาะเขาก็ควรจะได้กินอะไรที่มันแบบราคายุติธรรม
จ้าจ้า ใช่ คนที่เออคนเขาไม่มีเงินเขาก็ถ้าคนไหนไม่มีเงินก็มาขอก็ให้เขากินนะ
อืมนี่ไง
ไม่เอาคิดเงิน
เต็งได้บุญด้วยไง
ใช่
ขอบพระคุณมากนะคะพี่คะ กินข้าวกันแล้วก็ต้องกินผักด้วยคุณผู้ชมคะเพราะว่ากันว่าหลังสงกรานต์นะ ผักแพงต้องมาถามแผงผักซะหน่อยสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอเข้าไปคุยด้วยหน่อยนะคะ
เชิญด้านในเลย
เชิญด้านในเลย คุณพี่อะไรจ๊ะ
พี่จอยครับจอยครับ
พี่จอยพี่จอย
ครับผม
พี่จอยเขาบอกว่าผักแพงจริงเหรอหลังสงกรานต์อ่ะ
ก็มีมีบ้างครับ เป็นเป็นบางอย่าง
อ๋อ เป็นบางอย่างอะไรขึ้นบ้างอะพี่
ครับผม ก็มีพวกถั่วพวก ถั่วพวกผักกาดขาวอย่างนี้ก็ขึ้น
ผักกาดขาวก็ขึ้นถั่วก็ขึ้นแล้วไปรับผักมาจากไหนคะ
สี่มุมเมืองครับ
สี่มุมเมืองเอามาจากสี่มุมเมืองหมดเลย
ตลาดตลาดสี่มุมเมืองครับผม
หมดเลย
ครับทุกอย่าง
มันขึ้นมากี่บาทคะพี่ถั่วฝักยาว
อันนี้เอาถั่วเส้นมาขาย ขายโลละสามสิบห้าบาท
อ๋อมันก็จะถูกกว่า
เนี่ย มาถูกกว่าใช่
แล้วแล้วอันนี้ล่ะผักกะหล่ำเอ้ยอะไรนะผักกาดขาว
อันเนี้ยจากโลละสิบห้า
จากโลละสิบห้า
ฮะขึ้นเป็นยี่สิบห้าสามสิบแล้วแต่ร้านไหนจะขาย
จากสิบห้า เป็นยี่สิบห้าสามสิบ ก่อนนี่คือก่อนสงกรานต์นี่คือยังอยู่สิบห้าอยู่
ครับสิบห้า
มันแพงเพราะอะไรอะพี่
ของมันมีน้อย
อ๋อเหรอ
ของมันเข้าน้อย
อ๋อของมันมีน้อยมะนาวแพง
ครับผมมะนาว
บางคนบอกลูกละสิบบาท
ครับ
ตอนนี้กี่บาท
ผมขายอยู่ใบละห้าบาทขนาดนั้นนะ
ใบละห้าบาทอ๋อแต่มันอยู่ที่ขนาดด้วยนะอยู่ที่ขนาดช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงที่แพงสุดใช่ไหมคะเพราะมันหน้าร้อนเนาะ
ลูกขนาดนั้น มันเป็นขนาด แพง ส่วนมากจะแพงแทบทุกอย่าง
แพงทุกอย่างเลยเหรอ
ถ้าเข้าไปในสีเมืองจะรู้เลย
รู้เลย
รอบนึงรอบนึงนี่ราคาจะไม่เท่ากันต้นหอมเนี่ยเมื่อวานผมขายอยู่โลไอโลนึงอ่ะร้อยสี่สิบ
โอ้โห ต้นหอมโลละร้อยสี่สิบ
เนี่ย แต่วันแต่วันนี้ผมผมออกมารับ เมื่อวานเมื่อวานร้อยสี่สิบวันนี้ผมมาขายร้อยหนึ่งเพราะว่ารอบของผมมันรอบถูกแต่คนที่มาขายร้อยสี่สิบก็มีข้างใน
อ๋อ อ๋อ พี่เขาบอก
เหมือนกับตลาดหุ้นน่ะ
พี่เขาบอกว่าตลาดสี่มุมเมืองนะเหมือนตลาดหุ้นเลย
ฮะฮะฮะ ครับ
ไปเวลาแล้วแต่เวลาว่าจะขึ้นจะลงตอนไหน
ฮะ ครับผม
ตอนนี้เมื่อวานร้อยสี่สิบวันนี้เหลือร้อยเดียว ดูราคาผักด้วยนะคะเวลาจะซื้อกันเนาะโอเคขอบพระคุณมากนะคะพี่คะขอให้ขายดีๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมไม่มา ครับผมครับ
ผักกันแล้วก็ต้องหมูค่ะคุณผู้ชมคะคนไทยขาดหมูไม่ได้สวัสดีค่ะพี่อะไรจ๊ะ
พี่เอ๋ค่ะ
พี่เอพี่เอขายหมูมานานแล้วใช่ไหมคะ
เอ้สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สามสิบกว่าปีแสดงว่าพี่เอจะต้องรู้เรื่องหมูดีแน่ๆตอนนี้หมูแพงหรือถูกคะพี่
มันก็ หมูแพงหน่อยค่ะ
หมูแพงกี่บาทโลละกี่บาท
สามร้อยสามสิบร้อยสามห้าค่ะ
ร้อยสามสิบร้อยสามห้าอ้าวปกติมันเท่าไหร่อะคะ
ปกติมันร้อยยี่สิบมาตรฐานมันร้อยยี่สิบ
อ๋อมาตรฐานร้อยยี่สิบแต่ตอนนี้เป็นร้อยสามสิบถึงร้อยสามห้า
ค่ะ
อุ้ยมันแพงเพราะอะไรเนี่ย
หมูมันหมูมันหมูมันเลี้ยงไม่โตหมูอากาศหน้าร้อนอะค่ะ
อ๋อพอมันไม่โตมันก็เลย
ว่ามันก็เลยหมูก็เลยหาจับยากอะค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นจะเหลือหมูตัวที่เป็นมาตรฐานมาขายเราเนี่ยมันน้อย
เนี่ย น้อยแล้วมันก็แพงขึ้นค่าเลี้ยงค่าอาหารก็แพง
มันก็เลยราคาสูง อืมเขาบอกว่าทุกหลังวันพระ
หมูจะขึ้นจะลงหรือต้องหลังวันพระอะค่ะ
ราคาจะขึ้น จะขึ้นจะลงต้องหลังวันพระมันเพราะอะไรอะเพราะอะไร
ค่ะถึงจะรู้ อาทิตย์พระหนึ่งเขาจะจับทีหรือว่าปรับราคาทีอะไรอย่างนี้ไหม
หนึ่งอาทิตย์จะปรับทีหนึ่งเพราะอาทิตย์หนึ่งจะมีวันพระวันหนึ่ง
ค่ะคือ เออถ้าสมมุติว่ามันอากาศร้อนสม่ำเสมอเขาก็ไม่ขึ้นไม่ลงถ้าเขาถ้านี่มาเขาก็จะลงให้ถ้านี่
อ๋อ อ๋อ
ถ้าหมูหมูตัวลงเขาก็จะลงให้ถ้าหมูขึ้นเขาก็จะขึ้นให้อะไรเงี้ย
อ๋อมันอยู่ที่ราคาตลาด
ใช่
แล้วใครเป็นคนประกาศเลยละราคาหมูเท่านี้ถึงว่า
พวกที่มาชำแหละส่งเราเนี่ยเขาก็จะบอกเราล่วงหน้าอีกทีว่าพรุ่งนี้หมูขึ้นนะอะไรเงี้ย
อ๋อพรุ่งนี้หมูขึ้นนะ
อ่ะ
ขึ้นนี่มันดีสำหรับแม่ค้าไหมคะ
ไม่ดี
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะเราต้องเราจะขึ้นลูกค้าทันทีไม่ได้อ่ะ
อ๋อเหรอแล้วเราต้องทำไงอ่ะ
ต้องหมูขึ้นมาผ้าสองผ้าแล้วถึงขอลูกค้าทีห้าบาทอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าขึ้นพระสองพระนะ ต้องรอหมูขึ้นพระสองพระก่อนแล้วเราค่อยบอกคือรอวันพระก่อนสองสองรอบก่อนแล้วค่อยบอกลูกค้าว่าจะขึ้นห้าบาทหนูถามหน่อยสิคะหมูโลนึงที่เรารับเข้ามาเนี่ยโลละเท่าไหร่
เราไม่ขอเขา อ๋อนี่คือ ประมาณร้อยร้อยสามสิบสองบาท
แล้วเราก็กำไรสามบาท
เออ
ต่อโลเหรอ
เออถ้าพวกนี้ร้อยสามสองเนี่ยขายร้อยสามห้าร้อยสี่สิบ
อ๋อโอเค อันนี้ก็เป็นราคามาตรฐานที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้กันนะถ้าแสดงว่าถ้างั้นหนูจะซื้อหมูหนูซื้อวันพระถูกไหมอะ
หลังวันพระ
เอาหลังวันพระเอาหลังวันพระโอเคก็เดี๋ยวเรามาลองดูเช็คราคากันดูถ้าหลังวันพระอาจจะถูกหรือต้องอาจจะอาจจะลด
ราคากับ อาจจะถูกหรือจะแพงนะนะ
อ่าก็เรียกแต่ว่าไปเสี่ยงดวงเอา
ได้ถูกได้แพงอะนะ
ไปเสี่ยงดวงเอานะคะคุณผู้ชมขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณมากๆเลย
โอ เอ พี นวัตกรรมกระบวนการหมักเฉพาะดีไลท์สูตรใหม่ที่ทำให้จุลินทรีย์สองเท่า active ขึ้น
จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน
คุณผู้ชมที่เดินมาเนี่ยนะไม่ใช่อะไรเลยเขาบอกว่าตลาดที่นี่เนี่ยมีกระเพาะปลาเจ้าอร่อยราคากันเองถูกมากคนที่นี่ชอบมากที่สำคัญกระเพาะปลาแท้ นี่อยู่นี่พี่สวัสดีค่ะพี่อะไรคะ
ชื่อเอกครับ
คุณเอกคุณเอกขายกระเพาะปลามานานหรือยัง
ก็ เพิ่งจะขายสองสามปีมั้ง
เป็นขายสองสามปีเนี่ยจะ
แม่ยายขายอยู่อะครับ
อ๋อแม่ยายค่ะอ้าวแล้วคนไหนแฟนคนไหนแฟนคนนี้สวัสดีค่ะเขาบอกว่าร้านนี้ดังจริงขออนุญาตแวบเข้าไปข้างในหน่อยนะคะ พี่ขายเท่าไหร่อ่ะ
มีสิบห้ายี่สิบยี่ห้า อ่ะ
สิบห้า
ครับ
ยังขายสิบห้าบาทอยู่เหรอ
ครับ
ขาดทุนไหมเนี่ย
ก็ได้แต่ได้น้อย
สิบห้าบาท
ก็
จริงอ่ะสิบห้ายี่สิบยี่ห้านี่ปกติเขาเริ่มสามสิบกันแล้วนะเดี๋ยวนี้เนาะ
ก็
แล้วกระเพาะปลานี่กระเพาะปลาแท้ด้วย ชิมิ
ใช่
แล้วอย่างนี้ขายอย่างนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะจะบอกว่ากำไรไม่ไม่เอากำไรเท่าไหร่หรอกเอาให้คนขายเอาให้คนกิน
มันก็พออยู่ได้อะพี่
เนาะ
ครับ
ทำไมมันมีหลายราคาล่ะ
ก็ถ้ายี่สิบห้าบาทจะมีใส่น่องไก่ด้วย
อ๋อแล้วถ้ายี่สิบ
ถ้าถ้าสิบห้ากับยี่สิบจะไม่มีถ้ายี่สิบจะมีแต่เนื้อไก่ ไม่มีน่อง
อ๋อ แต่ถ้าสิบห้า
ถ้าสิบห้าก็ไม่ไม่มีมีแต่มีแต่พวกในหม้อเนี่ยครับ
มีแต่ไอ้นี่อย่างเดียว อ๋อก็ไม่ต้องใส่เนื้อไก่ไป
ครับ
สงกรานต์ละสงกรานต์ปิดหรือเปล่า
ไม่ได้หยุดเลยเพิ่งหยุดเมื่อวานวันเดียว
ไม่ เพิ่งหยุดเมื่อวานวันเดียวแสดงว่าขายดีสุดๆขายขายหมดเลยทำกี่หม้อ
ครับ ครับ หม้อเดียวครับ
จริงอะ ทำไมทำหม้อเดียวเขาอยู่กันเยอะเยอะเยอะ ทำหม้อเดียวหมดเลยเกลี้ยงเลย
ครับ
โอ้โหพี่เขาบอกกันว่าอร่อยหนูก็ไม่ค่อยเชื่อนะหนูก็อยากชิมนิดนึง
ต้องลอง
ลองชิมนิดนึงนะ เวบ หน้าตาดี นี่ ชามนี้เท่าไหร่อ่ะที่ตักเนี้ย ที่ตักเนี้ยเท่าไหร่
สิบห้าบาท
จริงเหรอเนี้ยสิบห้าบาทเหรอมีไข่ด้วยเนี่ยนะ
ครับ
ไข่นกกระทาด้วยนะไม่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไข่ดีขอบคุณนะคะพี่ มาหนูชิมหน่อยนะ เขาบอกว่าอร่อยกันหนูก็อยากลอง อืม อร่อยอ่ะ อร่อยแฮะ อย่าน้ำยาใหญ่อย่าอย่าไม่เอาไม่เอา <laughs> มาที่ตลาดสายหยุดเขาขายสิบห้าบาทเอง มากันหลายคนกินยังไม่ถึงร้อยเลยเนาะ อืม ฉ่ำอ่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่วันนี้ส่งให้แอนเดอร์แกงหนูทานด้วย แบ่งกันนะ นี่ มีแอนแบ่งแบ่งด้วยกระเพาะปงกระเพาะปลานี่ไปเอามาจากไหนคะ
กระเพาะปลานี่ไอตัวนี้ซื้อมาจากเยาวราช
จากเยาวราช
แล้วก็พวกหน่อไม้พวกเลือดนี่ซื้อในเนี้ยซื้อตาม
เฮ้ย ซื้อเยาวราชเลยเหรอเธอ ไม่เจ๊งเหรออย่างเงี้ย จริงหรือเปล่า
จริงครับ
แพงขายถูกเกินนะขึ้นราคาไหม
ก็ขึ้นในคนก็บ่น
พอขึ้นเขาก็บ่นอีก
ใช่
เราก็เลยกำกำไรน้อยแต่เราขายของดีดีกว่าเพราะเราขายหมดเนาะ
ครับ ครับ
แถวนี้มันลูกค้าประจำแล้วเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณนะคะขอให้ขายดีๆนะหนูขออนุญาตไปแอบชิมกระเพาะปลาต่อนะคะคุณผู้ชมคะเหลืออีกชามเร่งเลย เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก็มีเออมีทุกอย่างเลยอะเหมือนมาแล้วไม่ได้กินอย่างเดียวมาช้อปปิ้งงุ้นงี้ด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากได้เสื้อผ้าถูกๆนะคะแล้วก็สามารถใส่สบงสบายก็มาอันนี้หนึ่งร้อยกางเกงหนึ่งร้อย เนี่ยกางเกงก็สี่สิบเก้า เฮ้ยไม่บอกก่อนใส่ไปเล่นสงกรานต์ซะหน่อย แท้ <laughs> ถูกอ่ะ เฮ้ยคุณผู้ชมคะที่เดินมาในซอยนี้ไม่ใช่อะไรนะคะเขาบอกกันว่ามีร้านเขาเรียกว่าเป็นร้านต้มเลือดหมูกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยมากๆเชื่อไหมอยู่ในตลาดแต่มีบัตรคิวเออไปดูกันว่าคุณป้าเขาหน้าตายังไงสวัสดีค่ะคุณลูกค้าใช่ไหมคะคุณป้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้าอะไรเอ่ย
ป้าเอื้อยค่ะ
คุณป้าเอ้ยเขาบอกกันว่าต้องต่อคิวเลยเหรอที่เนี่ย
ค่ะ ต้องต่อคิวค่ะ
จริงปะคะ
ค่ะค่ะเราจะมีบัตรคิวนะคะ
มีบัตรคิวจ้าร้านก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่ไม่ได้โม้นะมีจริงๆหยิบบัตรคิวค่ะบัตรคิวหน้าตาอย่างนี้ค่ะ นี่อยู่ในตะกร้าคุณป้ามีถึงสามสิบคิว นี่ ถึงเลขสามสิบ คนมาก็ต่อคิวกันไปจะได้ไม่ต้องมาถามว่าถึงคิวฉันหรือยังเอ้ยขายมากี่ปีแล้ว
เออเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
เกือบยี่สิบปีแล้ว
ค่ะ
ตอบหนูนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ
ยังไงยังไงถึงต้องมีบัตรคิวเนี่ย
เพราะว่าถ้าไม่ใช่บัตรคิวแล้วเออเราจะจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครใครมาก่อนมาหลังเผื่อคนเราทำให้คนมาหลังก่อนคนมาก่อนก็โกรธอีกงอนอีก
ใครมาก่อน อืม โกดอีกโกดอีก โกดอีกโอ้ยนี่
งอนอีก
เนาะขายกี่อย่างคะเนี่ยคุณป้า
ค่ะค่ะ ขายตอนนี้มีต้มเลือดหมูนะคะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วก็เย็นตาโฟ
ก๋วยเตี๋ยวหมูเลือดหมูเย็นตาโฟ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อะไรขายดีสุด
ต้มเลือดหมูค่ะแต่
ต้มเลือดหมู
ค่ะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูเราก็ขายดีขายหมดทุกวันพอๆกันนะคะ
ขายหมด หมดทุกวัน
ค่ะค่ะ
วันหนึ่งกี่ชามป้าเคยนับ
วันไม่เคยคำนวณนะคะ
กี่ร้อย
คงประมาณสามร้อยกว่าชาม
สามร้อย
นะ
เยอะมาก
ค่ะ
สามร้อยกว่าชามขายหมด
ค่ะบางทีเราใส่ถุงด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ป้าขายกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
ขายเริ่มขายหกโมงค่ะถึงประมาณสิบเอ็ดโมง
หกโมงถึงสิบเอ็ดโมงหมดนะหลังจากนี้ไม่ต้องมากินนะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
คุณป้าขายชามละเท่าไหร่
ค่ะคุณป้าเหรอคะธรรมดาสามสิบค่ะพิเศษสามสิบห้า
ค่ะ ค่ะ สามสิบกับสามห้าเมนูขายดีสุดคือต้มเลือดหมูแต่เมื่อกี้คุณพี่ที่เขาเป็นขาประจำเขาบอกว่าสามารถใส่ตามใจฉันได้เลย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ได้ค่ะตามใจได้เลยค่ะสมมติว่าบางคนทานต้มเลือดหมูแต่ไม่ทานเครื่องใน
อ่า
สามารถใส่เครื่องปลาได้ที่นี่จะตามใจลูกค้า
อ่า อืม
ลูกค้าคือพระเจ้า
เนี่ยลูกค้าคือพระเจ้าคุณป้าหนูชิมนิดนึงได้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้ค่ะได้เดี๋ยวจะทำให้เลยทานอะไรดี
หนูอยากทานเป็นก๋วยหนูอยากกินเกี๊ยมอีเกี๊ยมอี
เย็นตาโฟเกี๊ยวผีโฟ
เกี๊ยมอี
หมูหรือโฟดี
คุณป้าเหนอเลยดีกว่านี่ ให้ป้านำเหนอเอาเย็นตาโฟก็ได้ค่ะคุณป้าค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะเอาโอเค
จะลองชิมแบบที่คนอื่นเขาไม่ค่อยชิมกันเพราะว่าที่นี่ต้มเลือดหมูดังใช่ไหม
ค่ะเกี๊ยวหมีอร่อยค่ะ ค่ะ
เราจะลองชิมอย่างอื่นที่คุณป้าขายดูว่าเป็นไงบ้าง
คุณเบสจะนั่งตรงไหนดีคะ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงตรงนี้แหละค่ะคุณป้าขอบพระคุณค่ะ
และอันนี้ระวัง
ชิมชิมชิม เฮ้ยเกี๊ยมอีเกี๊ยมอี เด็กๆอะควรจะกินเนาะเกี๊ยมอี เพราะว่ามันไม่ต้องตัด ชิมแบบไม่ปรุงนะ ชำ อร่อย โอ้ยอยากให้มากินมั่งอ่ะกมสิบเอ็ดนะตลาดสายหยุดคุณป้าชื่อว่าป้าเอื้อยคุณป้าคะถ้าสมมติเขามาถึงตลาดแล้วเขาจะมาหาคุณป้ายังไงคะเนี่ยสมมุติว่าหนูมา
มามาทางไหนคะ
สมมุติว่าหนูมาจากวิภาวดีสิบเอ็ด
มาจากวิภาวดีสิบเอ็ดนะคะแต่ถนนวิภาวดีนะคะเสร็จแล้วก็เข้าตรงซอยวิภาวดีสิบเอ็ดนะคะ
ครับ ฮะ
ตรงมานะคะขับตรงมาเรื่อยๆจะเห็นซอยวิภาวดีสิบเอ็ดแยกสิบสาม
อ่ะแยกสิบสาม
ค่ะแยกสิบสามแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเห็นร้านป้าได้เลยค่ะ
แน่หาไม่ยากคุณผู้ชมคะลืมไปเกิดแบบมาหาตลาดตลาดอยู่ไหนป้าอยู่ในซอยนะไม่ได้อยู่ริมถนนเดี๋ยวหาไม่เจอ
ค่ะหาไม่ยากค่ะ ก็อยู่ในซอย
กลัวจะหาไม่เจอ โอ้ยปากจะพองไหมเนี่ย อือหือ คุณผู้ชม คืออยากจะบอกว่าอยากนั่งกินต่อ <laughs> เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปเบรกก่อนช่วงหน้านะคะเบนจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปนั่งทอล์ก เราไม่ได้เดินไปสัมภาษณ์คำคำนี้เราจะเรียกพี่ๆป้าๆในตลาดมานั่งทอล์กกับเราเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องราคาของในตลาดแล้วก็ของที่เขาขายด้วยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้แอบพักสักครู่นะคะคุณป้าเอ้ยขอบพระคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งทานต่อกันนะคะคุณผู้ชม อร่อยจริงอ่ะ
จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน
อิ่มแล้วคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเบนก็ทำตามที่สัญญาค่ะบอกว่าเมื่อกี้นี้นะคะจะมานั่งคุยกันนะคะกับแม่ค้าในตลาดนี่แหละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับสองท่านนะคะน้องลูกเกดนะคะกับพี่ติ๋มสวัสดีค่ะซึ่งจะบอกว่าพี่ติ๋มเนี่ยนะคะก็เป็นครอบครัวของพนักงานการรถการรถไฟนะคะแล้วก็สำหรับน้องลูกเกดนี่เป็นแม่ค้าจำเป็น <laughs> จริงๆเขาไม่ได้เป็นแม่ค้าหรอกนะแต่ว่าคุณแม่นี่คุณแม่คุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่เนี่ยขายของอยู่ที่นี่ขายไข่อยู่นี่แต่ว่าวันนี้คุณลูกมาทำอะไรที่นี่
มาช่วยขายของแล้วก็มาเรียนด้วยค่ะ
มามาช่วยขายของแล้วก็มาเรียนอ้าวแตงเรียนไหน
ค่ะ มาเรียน เรียนพิเศษที่เซ็นทรัลค่ะ
อ๋อเรียนพิเศษอ้าวแล้วปกติอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ลพบุรีค่ะ
อ๋อเรียนที่ลพบุร
ใช่เรียนวิไลครู
ี อ๋ออยู่ลพบุรีตอนนี้ปิดเทอม
ใช่ค่ะปิดเทอมก็เลยมาช่วย
ก็เลย ช่วยคุณแม่ขายของขายดีไหมล่ะ
ค่ะ ขายดีมาก
ขายดีมากเลยเหรอจริงป่ะคุณแม่ค่าที่เท่าไหร่ที่เนี่ยค่าเช่า
ไม่เสียค่ะ มันเป็นบ้านพักรถไฟ
อ้าวไม่เสีย อ๋อไม่เสีย
คือครอบครัวรถไฟก็ มาขายของ
อ๋อทุกคนที่นี่เป็นครอบครัวการ
ไม่เสียค่ะ
ไม่
รถไฟกันหมด
ไม่ไม่ไม่
อ๋อแล้วแต่บางคนก็เช่าที่เท่าไหร่คะเช่าเท่าไหร่
ก็แล้วแต่หน้าบ้านที่เขาจะคิด
ประมาณประมาณประมาณ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบ
แต่ส่วนกลางอะมีเก็บเขาจะค่าทำความสะอาดเจ้าละละยี่สิบเจ้าละห้าบาทเจ้าละสิบบาทแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่เพราะว่า
แล้วแต่ความกว้างความยาว
ค่าไฟอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อเป็นค่าน้ำค่าไฟโอ้แต่เขาก็ใจดีนะเขาก็ไม่ได้คิดแพงเนาะ
ใช่
เปิดร้านขายอะไรจ๊ะ
ขายพริกแกงสำเร็จรูป
ขายพริกแกงสำเร็จรูป
จ้า
ทำเองไหม
ญาติทำมาให้เพราะว่าที่นี่มันทำไม่ได้มันฟุ้งเพราะบ้านญาติทำ
อ๋ออ๋อ อ๋อมันจะ ฉุนมันจะฉุนเพื่อนเพื่อนบ้านจะฮัดชิ่วกันใหญ่เลยนะเพราะกลิ่นมันจะแรงนิดนึงเนาะแล้วแตงขายอะไรมั่ง
เดี๋ยวเขารายงานเอา ใช่ ใช่ใช่ แกงเผ็ดละเอียดแกงเผ็ดหยาบมัสมั่นพริกเผาพริกใต้ไตปลาเขียวหวานแกงส้ม
ทุกอย่างอะ
พริกป่นขายหมด
อยากมาอยากได้อะไรมาหาพี่ติ๋ม
ก็ไม่ทุกอย่างเพราะว่าทำคนเดียวลูกทำงาน
อ๋อเต็งทำคนเดียวเหรอเหนื่อยไหม
โอ้ ก็ได้ตังค์ก็ไม่เหนื่อยเนาะ
แล้วรายได้พี่ติ๋มกับรายได้สามีใคร
ช่วยครอบครัว เอ้าเขามีงานประจำเรารับจ็อบเป็นแม่บ้านเราต้องช่วยเขาสิ อืม
อ๋อแล้วใครใครรวยกว่ากัน
ไม่รวยหรอกนะคนทำงานนี่ถามว่ารวยรวยไหม
<laughs> ไม่ไม่หมายถึงว่าใครได้เงินเยอะกว่ากัน
เขาได้เยอะแต่ค่าใช้จ่ายเขาเยอะภาษีสังคมเยอะ
อ๋อ อืมอืมอืม
กฐินประปางานทุกอย่างเขาใส่ซองหมด
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจไหม
มีมีมันมีเพื่อนเพื่อนที่ทำงานไง
ใช่เราต้องมีสังคมในหมู่นี้ใช่ไหมเราอยู่คนเดียวไม่ได้
อืม ถูก เหมือนพวกเรานะเพื่อนถือซองขาวมาเอาแล้วงานเข้านะแต่เราก็ต้องใส่นะ
<laughs> ใช่ มนุษย์มันอยู่คนเดียวไม่ได้มันต้องมีเพื่อนใช่ไหมล่ะ
ทำบุญ <laughs> ใช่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 
อยู่คนเดียวไม่ได้หรอก
จริงจริงจริง
แต่ค่าใช้จ่ายเยอะบอกตรงๆเลยเลยต้องช่วยพ่อบ้าน
อืม นิดนึงเนาะ
ใช่
ลูกเกดเป็นไงช่วยช่วยคุณแม่ขายของได้ค่าขนม
ได้ค่ะ
ได้ค่าขนมเป็นเป็นค่าเรียนพิเศษแทน
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอคุณแม่ไม่ได้จ่ายเป็นรายวันใช่ไหมลูก
แล้วก็ ไม่ค่ะจ่ายแค่ค่ารถไปถึงที่เรียน แล้วก็กลับมาทานข้าวที่บ้าน
อ๋อก็เป็นการประหยัดไปนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแค่นี้เอง
แค่นี้เองอยู่ใกล้ๆลืมถามอายุเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อายุยี่สิบแล้วค่ะ
ยี่สิบแล้ว
พอดีเป๊ะๆเลยใช่ค่ะ
ยี่สิบเป๊ะๆเลย
ค่ะ
ไปเรียนอะไรอยู่ลพบุรี
เรียนเอ่อวิทยาศาสตร์ทั่วไปคบค่ะ เป็นครูค่ะ
อ๋อเป็นคุณครู จบมาจะเป็นคุณครูไหม
ใช่ค่ะ ก็อยากเป็นอยากเป็นมาก
อยากเป็นมากเลยอยากสอนอะไร
ค่ะ หนูสอนวิทยาศาสตร์ค่ะสอนวิทยาศาสตร์
อยากสอนไม่ใช่เอาแต่เป็นคุณครูวิทย์สนุกนะ
ใช่ได้ทดลอง
ได้ทดลองเด็กๆก็ชอบมากทดลองระเบิดกันสุดฤทธิ์
เด็กๆก็ชอบ ใช่ค่ะ <laughs> ถูกค่ะ
ระบงระเบิดสีสีอะไรอย่างนี้นะพี่ชอบ
แล้วพี่เบนชอบไหมคะ ไปไปด้วยกันค่ะ
ไปไปเออให้ไปด้วยกัน
<laughs>
ไปเล่นด้วยได้ไปเล่นด้วยได้ใกล้จบยังอีกกี่ปี
โอเคค่ะ อีกสองสามปีค่ะลองฝึกอีกปีหนึ่ง
อีกสองสาม อ๋อต้องฝึก
ค่ะใช่
อ๋อเป็นคุณครูนี่ต้องไปฝึก
ค่ะต้องฝึกหนึ่งปี
ฝึกสอนอ๋อเหรอตอนนี้เราต้องไปฝึกสอนที่ไหนที่ลพบุรี
ค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วคราวนี้ตัวจะไปสมัครที่ไหนก็แล้วแต่เรา
ได้เลยแล้วแต่เราเลยค่ะ
เออเออเลิศน่าดีนะจะได้มีคุณครูที่เป็นคุณครูน่ารักน่ารักเพราะว่าเราก็อยากให้คุณครูสอนลูกเราดีๆนะแม่เนาะเราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้คุณเด็กๆต่อไปด้วยนะพี่เต็ม
ใช่ค่ะ
จ้า
พี่เต็มครอบครัวมีกี่คน
สามคน
มีใครบ้าง
สามีหนึ่งพี่หนึ่งลูกสาวหนึ่งคนเดียวพอแล้ว
ลูกสาวอยู่ไหนอ่ะ
สาวทำงานยังไม่กลับขายตั๋วอยู่บางเขน ทำรถไฟ
เอาเลยตามตามตูดพ่อไปเลย
เออ ไม่พอ ดีแล้วล่ะรถไฟ
happy เนาะ แล้วแล้วแสดงว่ารายได้ก็โอเคกับเราเนาะ
ก็พอได้อยู่พอลูกจบแล้วก็เข้ายังชั่วหน่อย
เพราะว่าถ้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 าไม่งั้นก็คงไม่อยากให้ลูกทำรถไฟเหมือนพ่อแน่เลยแสดงว่าเขาก็สวัสดิการดี
ก็ได้เบิกค่ารักษาพยาบาลค่าเราเรียนลูกสามีเบิกได้
อืม
เป็นสวัสดิการที่มีที่เดียวนะในรถไฟ
อืม แล้วบ้านเบิร์นฟรีไหมนี่
ม่านฟรีน้ำไฟเสียเองใช่
บ้านก็อยู่ฟรี เสียแค่น้ำค่าน้ำค่าไฟ
มีรถไฟที่ให้สวัสดิการแบบนี้นอกนั้นรัฐวิสาหกิจอื่นแปรรูปไปหมดแล้ว
นี่ไงนี่ไงแล้วก็ได้ขายของอะไรอย่างนี้
ใช่
เขาก็ไม่ได้เก็บอะไร
ไม่ได้เก็บ
เออเลิศเนาะเขาเสียค่าส่วนกลางที่พี่บอกเมื่อกี้
ก็ถ้าเป็นพนักงานรถไฟจะไม่เสียแต่ถ้าเป็นคนนอกเสียเก็บร้านละห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ย
อ่า โอ้ก็ใจดีอยู่ดีอะห้าบาทสิบบาทอะมันเลิศน่ะ
ก็ไม่เยอะเหมือนที่อื่นไง
ที่อื่นแพงบางทีแผงหนึ่งแปดสิบ
ใช่ ใช่
วันหนึ่งนะแปดสิบ
ใช่ ตลาดอื่นวันละร้อยอ่ะ
แพงจริงๆ
ใช่
ตลาดนี้ก็น่ารักมากเลยขอบคุณมากนะคะพี่ติ๋มขอบคุณมากนะคะน้องลูกเกดขอบคุณนะคะคุณแม่ขอให้ขายดีๆนะเป็นคุณครูที่ดีด้วยนะคุณลูกจบเร็วๆจบเร็วๆคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็เรียกว่าเราก็ได้มาคุยกันนะคะถึงตลาดนะคะแล้วก็พี่ๆน้องๆกันว่าเขาขายอะไรยังไงมีความสุขไหมนะคะแล้วเขาก็ อยู่กันได้ไหมเท่าที่เราคุยเขาก็ดู happy กันดีนะคะสำหรับที่นี่เพราะว่า ค่าเช่าก็ไม่คิด บ้านก็อยู่ฟรีนะคะ ก็เรียกว่าเป็นตลาดที่มีความสุขกันมากเลยแหละ เพราะว่าเขาอยู่กันแบบเป็นกันเอง แล้วก็เป็นแบบครอบครัวเนาะแถวนี้ก็คงรู้จักกันหมด เพราะว่า
ใช่ค่ะ
สามงสามีคงทำงานด้วยกัน
ค่ะ
เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ อันนี้เรียกว่าตลาดสายหยุดนะคะคุณผู้ชมคะ ก็อยู่ตรงวิภาวดีซอย สิบเอ็ด นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากมานะคะ ก็สามารถมาเที่ยวได้ทั้งตลาดที่ของเต็มไปหมดเลยนะคะ รวมถึงข้าวที่ถูกๆด้วยนะคุณผู้ชมมาเที่ยวกันได้นะคะสำหรับรายการตะลุยตลาดเช้าวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงทาง Workpoint ที วี กองทัพวาไรตี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณผู้ชมคะถ้ามีตลาดอะไรเด็ดๆ บอกพวกเรามาได้เลยนะคะ ตาม Facebook นะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ตะลุยตลาดเช้านะคะ เราจะได้ไปเยี่ยมไปคุยกันด้วยนะคะ ถามถึงวิถีชีวิตกันด้วยว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ลาไปก่อนไปเลยบ๊ายบายพร้อมกันสามคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แค่เธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน